ในอดีตกาล แผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พวกคุณรู้หรือไม่ว่ามีการเกิดกบฏขึ้น นั่นก็คือกบฏผีบ้าผีบุญ หรือกบฏผีบุญ การกบฏครั้งนี้ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกหนึ่งอย่างของชาติไทยในแถบภาคอีสาน แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงเกิดการกบฏ มีสาเหตุมาจากอะไร ความเป็นมายังไง แล้วมีจุดจบยังไง งั้นเราไปฟังกันเลยครับกับเรื่อง กบฏผีบ้าผีบุญ หรือกบฏผีบุญ กบฏผู้มีบุญ หรือขบถผีบุญ หรือกบฏผีบ้าผีบุญ ตามที่รัฐนิยามให้เกิดในระหว่าง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก หรือในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ซึ่งถือว่าเป็นขบวนการเมืองภาคประชาชนที่สำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย และไม่ค่อยมีใครจะกล่าวถึงมากนักในปัจจุบัน เพราะด้วยความพยายามของผู้ปกครองที่จะสร้างสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของสยามประเทศ หรือรู้จักกันในนามของ การปฏิรูปจักรี โดยใช้มาตรการทางการเมืองการปกครองแบบแผนเดียวกัน ตลอดอาณาเขต ได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นในสังคมภาคต่างๆ ที่อยู่ภายใต้อำนาจการปกครอง ยกเว้นภาคกลาง ซึ่งเป็นศูนย์รวมอำนาจ เพราะการปฏิรูปดังกล่าวนั้นก่อให้เกิดการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วต่อเศรษฐกิจของภาคกลาง ที่เห็นได้ชัดก็คือ ชาวนาภาคกลางได้พ้นสภาพจากการเป็นไพร่ ทาส ของขุนนางศักดินาต่างๆ แล้วหันมาผลิตข้าวเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะในเขตการเพาะปลูกใหม่ที่ได้บุกเบิกขึ้นปลูกข้าวเพื่อส่งออกโดยเฉพาะ เช่น เขตรังสิต และมีนบุรี ผลที่ตามมาก็คือชาวนาในภาคกลางได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของตนเองจากสังคมจารีตสมัยเก่าเข้าสู่สังคมสมัยใหม่ และเปลี่ยนจากการผลิตแบบยังชีพเข้าสู่การผลิตเพื่อขายในระบบทุนนิยม ส่วนการปฏิรูปจักรีนั้นยังส่งผลต่อการปฏิรูปภาษีเพื่อสร้างรายได้ให้แก่รัฐ โดยการจัดเก็บในรูปแบบของภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ แล้วรวบรวมเข้าสู่ส่วนกลางคือ กระทรวงพระคลัง โดยผ่านกลไกของระบอบเภสัชบาล แทนการเก็บเงินข้าราชการแบบเดิม ซึ่งรัฐบาลภายใต้การนำของระบอบกษัตริย์นั้นจะใช้เกณฑ์แรงงานและการส่งส่วยแบบในอดีต การเปลี่ยนแปลงนี้มีสาเหตุเมื่อมีการปลดปล่อยทาส ไพร่ เพื่อเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ และประกอบกับรัฐบาลเองก็ต้องการเงินมากกว่าแรงงาน การเก็บเงินข้าราชการก็ได้เริ่มขึ้น โดยเริ่มต้นจากการเร่งรัดเงินส่วยจากมูลนายที่มีหน้าที่ในการเก็บรวบรวมเงินส่วยหรือเงินข้าราชการ เมื่อไม่มีเงินจ่าย มูลนายต้องคืนไพร่สมให้หลวงหมด ไพร่สมเป็นไพร่ที่พระมหากษัตริย์พระราชทานให้แก่เจ้านายและขุนนางที่มีตำแหน่งทางข้าราชการ ไพร่สมจะตกเป็นของมูลนางตราบที่ขุนนางผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ในการรับตำแหน่งทางราชการ เมื่อมูลนายถึงแก่กรรม ไพร่สมจะถูกโอนเป็นไพร่หลวง จากของขุนนางผู้นั้นจะยื่นคำร้องควบคุมไพร่สมต่อไปจากบิดา นโยบายนี้สร้างความเดือดร้อนให้พลเมืองระดับชาวบ้านเป็นอย่างมาก เพราะพวกมูลนายไปเร่งรัดเอาเงินเก็บมากบ้างน้อยบ้าง ไม่เสมอกัน ที่น่าสังเกตก็คือ มาตรการดังกล่าวข้างต้นถูกกำหนดขึ้นจากมาตรการเศรษฐกิจของภาคกลาง ซึ่งได้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเงินตราแล้วอย่างชัดเจน และได้เริ่มมีการเก็บภาษีจากประชาชน ซึ่งรัฐบาลมีคำสั่งให้ข้าหลวงต่างพระองค์เข้าจัดระบบภาษีทั้งหมด ตัวอย่างเช่น ในปี รศหนึ่งหนึ่งแปด พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิ์ ประสงค์ข้าหลวงต่างพระองค์สำเร็จราชการมณฑลอีสาน ข้าหลวงใหญ่เมืองอุบลราชธานี ระหว่าง รศหนึ่งหนึ่งสอง ถึง รศหนึ่งสามศูนย์ ในปี พศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึง พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ประกาศให้เก็บค่าละชูชายฉกรรจ์ผู้มีอายุระหว่าง สิบแปด ปีถึง หกสิบ ปี คนละ สามจุดห้า บาท ยกเว้นคนพิการ ข้าราชการ เจ้านายระดับท้องถิ่นและครอบครัว ชาวต่างชาติ นักบวช และพระ ช่างฝีมือ และเศรษฐี กบฏผู้มีบุญอีสาน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า โดยมีผู้ตั้งตัวเป็นผู้มีบุญถึง หกสิบ คน กระจายอยู่ถึง สิบสาม จังหวัด คือ อุบลราชธานี สิบสี่ คน ศรีสะเกษ สิบสอง คน มหาสารคาม สิบ คน นครราชสีมา ห้า คน กาฬสินธุ์ สุรินทร์ จังหวัดละ สี่ คน ร้อยเอ็ด สกลนคร จังหวัดละ สาม คน ขอนแก่น นครพนม อุดรธานี ชัยภูมิ และบุรีรัมย์ จังหวัดละ หนึ่ง คน เพราะเหตุใดการกบฏจึงขยายออกไปทั้งเกือบทุกจังหวัดของภาคอีสาน มากกว่ากบฏผีบุญทุกครั้ง พวกกบฏผีบุญน่าจะมีวิธีการขยายความเชื่อเพื่อถึงคนให้เข้าร่วมมากที่สุด จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจ จึงจะกล่าวถึง ความหมายของกบฏผู้มีบุญ สาเหตุของการกบฏ เป้าหมายของกบฏ การปราบปรามของทางการ และผลกบฏครั้งนี้ โดยในห้าประเด็นหลังจะกล่าวมาพร้อมสังเขป ความหมายของกบฏผู้มีบุญ โดยทั่วไปหมายถึงกลุ่มคนที่คิดจะกระทำต่อต้านล้มล้างอำนาจรัฐด้วยกำลัง เช่น กบฏเจ้าอนุวงศ์ใน พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ถึง พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กบฏปัตตานี พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสอง และกบฏไทยบุรี พ.ศ. สองพัน สามร้อยหกสิบสี่ แต่กบฏผู้มีบุญหัวหน้ากบฏหรือกลุ่มผู้นำกบฏตั้งตัวเป็นผู้มีบุญหรือผู้วิเศษ เช่น เป็นพระศรีอริยเมตไตร หรือพระศรีอาริ ซึ่งความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายเถรวาท เชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้ในอนาคต เมื่อมีคนมาเชื่อเข้าเป็นสมาชิกหรือสานุศิษย์มากพอ ก็ใช้กำลังโจมตียึดเมือง เพื่อตั้งกลุ่มของตนเข้าปกครองแทน แต่หลายกลุ่มยังไม่ได้โจมตี เจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐก็ถูกปราบปรามไปเสียก่อน เช่น ในเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กลุ่มพระแสงตั้งตัวเป็นพระโพธิสัตว์ นายธรรมาตั้งตัวเป็นท้าวอินแปง นายสาเป็นท้าวสีหงส์ นายหลักเป็นพระยาธรรมมิชราช นายบัวลาเป็นพระเกศสันทา มีราษฎร หนึ่งร้อยหกสิบ คน บ้านบาหาด เมืองมหาสารคามเข้ามาเป็นพวก พอเจ้าหน้าที่จับกุมผู้นำไปขัง ผู้นำที่เหลือพาราษฎร หนึ่งร้อยหกสิบ คน มาแย่งตัวผู้ต้องหาพาหลบหนี กลุ่มกบฏก็สลายตัว สาเหตุของกบฏผู้มีบุญอีสาน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า สาเหตุของกบฏผู้มีบุญครั้งนี้มิได้เกิดจากสาเหตุเดียว แต่เกิดจากสาเหตุหลายอย่างประกอบกัน จากเอกสารเป็นจำนวนมากพอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง สาเหตุทางการเมือง อาจจำแนกได้สองประการคือ การเมืองภายนอกประเทศและในประเทศ สอง สาเหตุสังคมเศรษฐกิจ กบฏผู้มีบุญอีสาน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เกิดขึ้นเพราะราษฎรไม่มีความพอใจกับการเก็บภาษีส่วยจากชายฉกรรจ์คนละสี่บาท มิหนำซ้ำยังมาเกิดภัยแล้งติดต่อกันใน สองสาม ปี ส่วนขุนนางท้องถิ่นก็ไม่พอใจกับการปฏิรูปการปกครองที่เอาอำนาจไปจากพวกเขา แล้วยังเอาผลประโยชน์ก็คือ ภาษีที่เขาได้จากส่วนแบ่งมากไปจากพวกเขาด้วย ประกอบกับภัยคุกคามจากฝรั่งเศส ทำให้ไทยต้องเสียดินแดนฝั่งซ้ายไปทั้งหมด และเสียอธิปไตยบางส่วนในเขต ยี่สิบห้า กิโลเมตร แล้วยังมีข่าวลือว่าฝรั่งเศสเข้ายึดกรุงเทพ พวกกบฏได้ใช้วิธีการขยายความเชื่อเพื่อเพิ่มจำนวนผู้เข้าร่วมกระบวนการอย่างหลายอย่าง ทั้งใช้หมอลำในการบอกต่อ แต่ที่น่าทึ่งมาก การใช้จดหมายลูกโซ่ คัดลอกคำพยางค์ต่อๆกันไป ทำให้การขยายตัวอย่างกว้างขวางถึง สิบสาม จังหวัด แต่ด้วยอาวุธที่ทันสมัยกว่าของรัฐบาลไทย จึงสามารถปราบปรามลงอย่างรวดเร็ว ภายในสองเดือน โดยฝ่ายรัฐบาลสูญเสียเพียงเล็กน้อย